นายชาติชายอุทัยพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ มอบบอร์ดนิทรรศการ ป้ายไม้ และเสื้อเชิดชูเกียรติ ให้กับนายสุรชัยแซ่จิว ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี ณ บ้านปราชญ์เกษตร ตำบลบางโปรง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีนโยบายให้สรรหาเกษตรกรที่มีความรอบรู้ด้านงานการเกษตร เพื่อเข้ารับรางวัลปราชญ์ของแผ่นดินในระดับจังหวัดทางคณะกรรมการส่งเสริมปราชญ์เกษตรของแผ่นดินจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้ร่วมกันพิจารณาคัดเลือกให้นายสุรชัยแซ่จิว เป็นปราชญ์เกษตรสาขาเศรษฐกิจพอเพียง และนายอำนาจเรืองพุ่ม เป็นปราชญ์เกษตรสาขาผู้นำชุมชนและเครือข่าย ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยทางสำนักงานเกษตรสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดมอบโล่เกียรติคุณ เพื่อเป็นการยกย่องและเชิดชูเกียรติ ให้แก่ผู้ที่ทรงภูมิปัญญาด้านการเกษตร สามารถเสริมสร้างเครือข่ายในการพัฒนางานด้านการเกษตรของจังหวัดต่อไป สำนักข่าว พี เอ็น News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย